พาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดการฝึกคอบร้าโกลด์ประจำปีนี้ โดยการฝึกปีนี้นะครับเป็นการฝึกที่เรียกว่า Heavy Year หรือการฝึกแบบเข้มข้น ซึ่งรวมถึงการยุทธแบบสะเทินน้ำสะเทินบก คุณธัญชนกศรีธเนศชัย มีรายละเอียดในรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การฝึกคอบราโกเป็นการฝึกปฏิบัติการร่วมผสมทางทหารที่ใหญ่ที่สุด ปีนี้เป็นครั้งที่ สามสิบเจ็ด ที่กองทัพไทยและกองกำลังสหรัฐอเมริกา ภาคพื้นแปซิฟิกเป็นเจ้าภาพ มีกองกำลังจาก สามสิบ ประเทศ พร้อมกำลังพลกว่า หนึ่งหมื่น นายเข้าร่วมการฝึก ประเทศที่เข้าร่วมการฝึกหลักประกอบด้วย ไทย สหรัฐอเมริกา สิงคโปร์ ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ และมาเลเซีย การฝึกภาคสนามในปีนี้เป็นรูปแบบ Heavy Year ซึ่งเป็นการฝึกในรูปแบบที่เข้มข้น วัตถุประสงค์ของการฝึกคอบราโก เพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านความมั่นคง พัฒนากองกำลังสันติภาพ และเตรียมพร้อมช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และภารกิจบรรเทาภัยพิบัติ หนึ่งในการฝึกร่วมผสมทางทหารที่สำคัญของการฝึกคอบราโกนะคะ นั่นคือการฝึกการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบกค่ะ ซึ่งมีกองทัพไทย กองทัพสหรัฐ และเกาหลีใต้เข้าร่วม การฝึกนี้มีกำลังพล สองพันสามร้อยสี่สิบแปด นายเข้าร่วม ประกอบด้วยสหรัฐ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ นาย ไทย ห้าร้อยห้าสิบ นาย และเกาหลีใต้ สามร้อยแปดสิบสี่ นาย โดยสหรัฐได้นำเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ ยู เอส เอส บอนนอมริชาร์ด พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ เกาหลีใต้ส่งเรือยกพลขึ้นบก เชิญชบอง และไทยนำเรือหลวงอ่างทอง ชุดโจมตีทางอากาศ หนึ่งกองร้อย และเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ร่วมฝึกปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก ที่หาดยาว ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี วัตถุประสงค์ของการฝึกเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการรบและทางทหาร ทั้งยังเป็นการแสดงแสนยานุภาพทางทหารในการทำงานร่วมกันของกองทัพพันธมิตร ที่มีทั้งการเคลื่อนกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์จากเรือขึ้นฝั่ง การฝึกซ้อมเสมือนจริงนี้เป็นยุทธวิธียกพลขึ้นบกเพื่อเข้ายึดพื้นที่ของศัตรู ใช้รถสะเทินน้ำสะเทินบก ลำเลียงกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่ ทั้งยังมีกองกำลังทหารที่บุกเข้าต่อสู้ และการใช้เฮลิคอปเตอร์เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บ หากเป็นเหตุการณ์จริง การยกพลขึ้นบกจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาราวตีสามถึงตีห้า ซึ่งเป็นเวลาที่ท้องฟ้ายังมืด และข้าศึกยังหลับพักผ่อน เกาหลีใต้ได้เข้าร่วมการฝึกคอบราโกตั้งแต่ปี สองพันห้า ห้าสิบสาม แต่ในปีนี้เกาหลีใต้เข้าร่วมการฝึกเข้มข้นกว่าเดิม จนถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการซ้อมรบเพื่อเตรียมพร้อมกับเหตุการณ์ความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีหรือไม่ พลเอกโรเบิร์ต อาร์เนลเลอร์ ผู้บัญชาการกองกำลังนาวิกโยธินสหรัฐให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน โดยไม่ได้พูดถึงประเด็นความขัดแย้งบนคาบสมุทรเกาหลีโดยตรง แต่เน้นถึงจุดยืนของรัฐบาลสหรัฐที่ไม่ต้องการให้เกาหลีเหนือครอบครองอาวุธนิวเคลียร์
Clearly, the, the view of my government is that we uh, would like the North Koreans to not have nuclear weapons, and that's kind of where it stands. So uh, our friends in the Republic of Korea, the South Koreans, uh, we stand by them, we'll work with them. Uh, we've got a treaty with them, we're allies, and uh, we'll continue to coordinate and keep pressure on, and hopefully uh, through diplomatic means, we'll be able to come to some uh, successful resolution of the, of the problem.
อีกหนึ่งการฝึกซ้อมคือการอพยพประชาชนจากพื้นที่ขัดแย้ง เป็นการปฏิบัติการทางทหารนอกเหนือจากสงคราม เพื่อให้ความช่วยเหลือและรักษาความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ความขัดแย้ง ทั้งการสู้รบ ประท้วง และสาธารณภัยร้ายแรง เช่นโรคระบาด ภัยพิบัติต่างๆ โดยเป็นการฝึกซ้อมร่วมกันระหว่างกองทัพไทย กองทัพสหรัฐอเมริกา กองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นกองทัพเกาหลีใต้และกองทัพมาเลเซีย มีกำลังพลเข้าร่วมการฝึกกว่า ห้าร้อย นาย จัดขึ้นที่กองการบินทหารเรือสนามบินนานาชาติอู่ตะเภา การอพยพประชาชนมีกระบวนการที่เริ่มตั้งแต่การตรวจอาวุธก่อนเข้าจุดคัดกรอง ลงทะเบียนพร้อมแสดงเอกสารประจำตัวเพื่อระบุตัวตน จากนั้นจะแบ่งแยกประชาชนตามสัญชาติต่างๆ ซึ่งมีทั้งประชาชนชาวไทย อเมริกัน ญี่ปุ่น และมาเลเซียเข้าร่วมตามด้วยการตรวจค้นอาวุธและยาเสพติด นำไปสู่การคัดกรองสุขภาพและคัดแยกประชาชน จุดรักษาพยาบาล ไปถึงการขนส่งและส่งกลับ ด้านนายปีเตอร์ แฮมมอนด์ อัครราชทูตที่ปรึกษาสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยยังระบุว่า การฝึกซ้อมอพยพประชาชนยังเป็นประโยชน์ต่อสถานทูตที่จะต้องเตรียมพร้อมหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น
So that in the future, if there's a problem here, they have that experience. And for some of our military and our embassy people, even after they leave Thailand, if they're in another part of the world and there's a disaster, they can draw on the experience here to help them in that place too.
การฝึกคอบราโกเป็นการฝึกร่วมทางทหารระยะเวลา สอง สัปดาห์ ตั้งแต่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ศักดิ์ชาญชัยอัครพงษ์ถ่ายภาพ ทันชนกศรีธเนศชัย เนชั่นทีวี รายงาน